ครับสวัสดีคอบอลทุกท่านครับวันนี้เรามาดูผลการแข่งขันฟุตบอลนะครับประจำเช้าวันที่ 18 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 นะครับว่าจะมีคู่ไหนกันบ้างครับเชิญไปรับชมได้เลยนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ผลการแข่งขันฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ มีด้วยกัน 2 คู่นะครับคู่ที่1นะครับไบเอิร์นเลเวอร์คูเซ่นนะครับแพ้กับบาเยิร์นมิวนิกไป1-5นะครับ คู่ที่2นะครับเอาบวกนะครับเสมอบีเลเฟลไป1-1นะครับ ผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคู่ที่1เอเวอร์ตันนะครับแพ้กับเวสต์แฮมไป0-1คู่ที่2นะครับนิวคาสเซิลนะครับแพ้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ไป2-3ครับ แข่งขันฟุตบอลลาลิก้าสเปนนะครับคู่ที่1นะครับเรอัลโซซิดัดแพ้กับมายอร์กาไป1-0คู่ที่2ครับราโยบาเยกาโนนะครับเอาชนะเอลเช่ไป2-1คู่ที่3เซตาวิโก้นะครับแพ้กับเซบีย่าไป0-1คู่ที่4บียาเรลนะครับแพ้กับโอซาซูน่าไป1-2คู่สุดท้ายนะครับบาร์เซโลนาครับเอาชนะบาเลเซียไป3-1เรามาดูสรุปตารางคะแนนนะครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับหลังจากผ่านไป8นัดนะครับ อันดับ1เชลซีแข่ง8นัดมี19คะแนนอันดับ2ลิเวอร์พูลแข่ง8นัดมี18คะแนนอันดับ3แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแข่ง8นัดมี17คะแนนอันดับ4ไบรตันแข่ง8นัดมี15คะแนนอันดับ5สเปอร์นะครับแข่ง8นัดมี15คะแนน ไปนะครับเรามาดูอันดับท้ายตารางนะครับอันดับที่18เบนลี่นะครับแข่ง8นัดมีอยู่3คะแนนอันดับที่19นะครับนิวคาสเซิลแข่ง8นัดมีอยู่3คะแนนแล้วก็อันดับที่20นะครับ นอริชซิตี้นะครับแข่ง8นัดมีอยู่2คะแนน สรุปตารางคะแนนฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันหลังจากผ่านการแข่งขันไป8นัด อันดับที่1บาเยิร์นมิวนิกแข่ง8นัดมี19คะแนนอันดับที่2ดอร์ทมุนด์แข่ง8นัดมี18คะแนนอันดับที่3เลเวอร์คูเซ่นแข่ง8นัดมี16คะแนนอันดับที่4ไฟบวกแข่ง8นัดมี16คะแนน อันดับที่5ยูเนียนเบอร์ลินแข่ง8นัดมี15คะแนน เรามาดูอันดับโซนท้ายตารางกันบ้างนะครับอันดับที่16เอาบวกแข่ง8นัดมี6คะแนนอันดับที่17อาร์เมเนียบีเลเฟลแข่ง8นัดมี5คะแนนอันดับที่18กอยเทอร์เฟอร์แข่ง8นัดมีอยู่1คะแนน สรุปตารางคะแนนฟุตบอลลาลิก้าสเปนหลังจากผ่านการแข่งขันไป9นัดนะครับ อันดับที่1เรอัลโซซิดัดแข่ง9นัดมี20คะแนนอันดับที่2เรอัลมาดริดแข่ง8นัดมี17คะแนนอันดับที่3เซบีย่าแข่ง8นัดมี17คะแนนอันดับที่4แอตเลติโกมาดริดแข่ง8นัดมี17คะแนนอันดับที่5โอซาซูน่าแข่ง9นัดมี17คะแนน มาดูอันดับโซนท้ายตารางกันนะครับอันดับที่18เลบันเต้แข่ง9นัดมี5คะแนนอันดับที่19อาราเบสแข่ง7นัดมีอยู่3คะแนนอันดับที่20เคตาเฟ่แข่ง9นัดมีอยู่2คะแนน และนี่ก็เป็นสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลนะครับประจำเช้าวันที่18ตุลาคมพุทธศักราช2564นะครับถ้าชอบก็กดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของพวกเรานะครับขอขอบคุณครับ